เดี๋ยวนี้สร้างใส่กัน
สวัสดีครับผม A Black Magic Thailand วันนี้เราจะพาท่านมาที่บันเตยมันเจยนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ไหนครับพี่อ้วน
อยู่บนเตียงเป็นใจ
บันเจยมันเจยโอ้เรากลับมาจากพัทบองกันเนาะเราได้มากันนะฮะวันดีไปหาจงอาจารย์กันอันนี้บรรยากาศรอบๆเมืองบันเตยมันเจยนะฮะร้อนไหมวันเนี้ย
ร้อนครับ
อ๋อร้อนครับอ๋อสวัสดีพี่น้องชาวไทยนะฮะ สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยตอนนี้เราได้อยู่บันเตยมันเจยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม A Black Magic Thailand นะครับวันนี้อากาศก็ครึ้มๆอยู่ แดดไม่ร้อนนะฮะอยู่ที่เขมรอยู่นะครับท่านผู้ชม เป็นไงครับวันนี้สุขสุขสบายเจเต้
สบาย
สุขสบายบัส
สบสบายแบบ
สุขสบายครับวันนี้บรรยากาศอ๋อ อ๋อวันนี้ก็ฟังเพลงเขมรสดชื่นและลื่นสายตาเลยนะฮะเราได้มากันนะฮะท่านผู้ชม สวัสดีครับสวัสดีครับคนดูน้อยๆไม่เป็นไรครับแต่ขอดูนานๆนะฮะช่องเราก็เกี่ยวเรื่องมนต์ดำเรื่องไสยศาสตร์นะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับมา ไลฟ์สดเลยนะฮะว่าอยู่ในเขมรจริงๆนะฮะเดี๋ยวดูรถเลยนะฮะ ตอนนี้ราบรื่นดีนะ ไม่มีอุปสรรคใช่ไหมฮะ นะพี่อ้วนฝนไม่ตกนะ
ครับ ครับ
วันนี้เราเดินลุยกันลุยลุยท้องนากันเลยนะฮะ นะฮะวันนี้ได้มาอยู่ สดชื่นสกสบายเจเต้สกสบายบัส ลองพูดภาษาเขมรยินดีต้อนรับคนไทยที่มาเที่ยวเขมรดิ พูดดิ ฮัลโหล อ๋อขี้อายฮะโอ้พี่อ้วนขี้อายมากเลยวันนี้ นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณสิริประภาสวัสดีครับพี่กุ้งครับเจ้าแม่แห่งชลบุรีนะฮะขอบคุณมากครับคุณ พี่กุ้งครับ ยินดีครับพี่กุ้ง อ่าสุขสบายเจเตสลามอะลัยกุม อย่าฟ้าหลัดอัลฮัมดุลิลลาห์ สวัสดีครับคุณสุเทพครับวันนี้ A Black Magic Thailand ก็อยู่ที่ประเทศกัมพูชาฮะอยากให้ดูบรรยากาศรอบๆเลยนะฮะวันนี้ ประเทศกัมพูชาดูบ้านเรือน นะฮะวันนี้เรา ได้มานี่เลยฮะ สดๆเลยนะฮะวันนี้สดๆเลยสดๆเลยนะฮะ ได้มาที่นี่เลยนะฮะประเทศกัมพูชาให้ดูบรรยากาศดูรถที่นี่จะใช้นิยมรถแคมรี่นะฮะกับเล็กซัสนะฮะใครนั่งเล็กซัสนี่หรูไหมพี่วัน หรูไหม
เป็นคนรวย
อ๋อเป็นคนรวยเลยอันนี้พวงมาลัยซ้ายนะฮะท่านผู้ชม นะฮะรถขับพวงมาลัยซ้ายถ้าเราขับในเมืองไทยก็ค่อนข้างจะ ยากเหมือนกันนะครับ ดูน้อยๆไม่เป็นไรนะฮะแต่ขอดูนานๆนะฮะวันนี้เราก็อยู่ที่จังหวัดบันเตยเมนเจยนะฮะเพิ่งออกมาจากพัทบองนะฮะเดี๋ยววันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกเราก็อยู่ที่ ตอนทะเลสาบแล้วนะฮะอยู่ที่นครวัดนะครับ หรือที่เสียมเรียบนะฮะ เสียมเรียบหรือสยามลาบนะฮะ นะฮะความเป็นมาก็สมัยโบราณก็ ไทยไปยกตีทัพที่เขมรก็พ่ายแพ้นะฮะเขาเรียกว่าสยามลาบหรือเสียมเรียบนะครับ นะครับ วันนี้เราก็ยินดีมากเลยนะฮะไลฟ์สดกันให้เห็นนะฮะว่าเราอยู่ประเทศกัมพูชานะฮะท่านผู้ชม นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับผม
ได้มาที่นี่นะฮะ สวัสดี แต่ดูบ้านช่องบ้านเรือน
ហើយខ្ញុំ
ข้างๆนะฮะ
វា កាយគេទិញដុំឯដាក់ដាក់ទៅគេបើកអានេះលឺទៅក្នុងបើ
เออ ติดโต๊ะเนี่ย
គេបោះតាហេងក៏ដូរអស់ហើយណាបាទអូអញស្ដាប់តាមទូរស័ព្ទប្រុសជាងអាអញទៅទិញទិញទិញទៀតនេះឥឡូវបើកទៅ YouTube
อ่ะแล้วส่วนมากคนแถวนี้ก็ทำงานอะไรกันอ่ะ
ทำนาครับ
อ๋อทำนากันเหรอฮะ แล้วทำอย่างอื่นมีไหมโรงงานส่วนมากจะอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่พนมเปญเยอะ
อยู่ที่พนมเปญเยอะนะฮะแล้วอยู่ที่ไหนอีกครับ
อยู่ตามจังหวัดอยู่บันเตียเมียนเจ
เอ่อตอนนี้มีโรงงานไทยที่พนมเปญโรงงานอะไรมั้งอะแลคตาซอย
มีเยอะ
มีเยอะแลคตาซอยเอ็มร้อยนะ
ครับ
เอ็มร้อยเป็นเครื่องดื่มที่นิยมนะฮะ อ่าแล้วก็ของเกาหลีอะไรนะปากัตอ่ะ
ครับ
อืม ซกสบายบัส
สบายดีครับ
สบายดีครับ ไลฟ์สดนะฮะจะได้เห็นว่าเรามีตัวตนที่แท้จริงนะครับ เดินทางมาจากบางกอก เอ่อผมมาถึงกี่โมงนะวันนี้
เมื่อถึงเก้าโมงครึ่ง
เก้าโมงครึ่งนะครับข้ามจากชายแดนมาก็คนไทยมาเล่นในบ่อนกันเยอะแยะเลยครับ
วันนี้วันเสาร์อ่ะ
ซ้ายซ้ายมือที่เห็นที่ท่านผู้ชมเห็นนะฮะจะเป็นมหาวิทยาลัยนะฮะอันนี้ทางเข้ามหาวิทยาลัยนะฮะ เนี่ยจะเป็นวงเวียนเอาเลยมาละอันนี้แม่น้ำชื่อแม่น้ำอะไรนะ
อันนี้มันเลยมาแล้ว อันนี้อนุ อนุอนุสาวรีย์
แม่น้ำชื่อแม่น้ำอะไรนะ
ทะเลสาบครับ
ตอนทะเลสาบนะฮะไหลมาบรรจบกัน มาส่งที่ปอยเป็ดนะฮะปอยเป็ดก็มีอ่างเก็บน้ำใหญ่ๆเหมือนกันนะ
ครับ
นะฮะ สบายดีนะครับทุกคน นะดูบรรยากาศรอบๆนะครับ เดี๋ยวกินตั๊กแตนนักหน่อยนะวันนี้มีไหมบะฮบตั๊กแตนมีไหมกระเดาเนี่ยเดี๋ยวไปดูนะ
ไปดู
ไอ้ขวามือนี่จะเป็นอะไรแหนมอ่ะ
ครับ
นี่อันนี้แหนมนะฮะแหนมแล้วก็พวกน้ำมันหลอดนะฮะกรอกใส่ขวดนี่ขวดมวยประมาณ
น้ำมันเบนซิน
อ่าเบนซินมวยประมาณ
หนึ่งลิตรสองลิตร
สองลิตรเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่แพงไหม
สองลิตรแปดสิบบาท
แปดสิบบาท ขับรถไปเรื่อยๆนะฮะโอ้โหแซงแซงยากไหม <coughs> ที่ที่เขมรมีระบบ สี่จี นะฮะแต่ สี่จี ไม่แรงนะ ไปถึงทุ่งนานี่ล่วงปั๊บเลยนะ สวัสดีครับท่านผู้ชมเราได้มาตั้งแต่เช้ากันนะ โอ้ออกมากัน โอ้นี่แคมรี่ตัวเก่านะเนี่ย
ครับ
สองหนึ่งเก้าหก อันนี้ประมาณ มวยมัน
อันนี้ประมาณพัน
มวยมาลานมวยมัน
พันดอลลาร์สองพันเอง
พันดอลลาร์สองพันดอลลาร์ก็ประมาณเท่าไหร่แปดหมื่นหน่อย นะ
ห้าหกหมื่น
ห้าหกหมื่นเองอันนี้แคมรี่ก็เป็นรถจากฝรั่งเศสส่งมาเนาะเป็นพวงมาลัยซ้ายจากยุโรปใช่ไหม
ครับ
อืมเนี่ยอันนี้ก็แหนมนะฮะ สวัสดีครับ ดูกันน้อยๆไม่เป็นไรครับแต่ขอดูกันนานๆนะฮะ เราผจญภัยในต่างแดนนะครับไม่ได้อยู่ในไทยนะฮะ ไม่ได้อยู่ในไทยนะฮะโอ้มีโทรศัพท์เข้ามาอีกแล้ว สวัสดีครับเมื่อกี้มีโทรศัพท์เข้ามา สวัสดีครับผมเอ Black Magic Thailand นะครับ สบายๆนะฮะวันนี้กับบรรยากาศเบาๆที่ประเทศกัมพูชานะครับ ดูบรรยากาศท้องถนนกัมพูชา อ่าอย่าลืมเอ่อพบกระดาวนะ อาบอง
ครับ បងខ្ញុំ ឈប់ឲ្យកន្លែងក ដោបអី វាមាន អត់?
อ่ากระดาวชากระโดงชากระโดงชาเมียนนะ กระดาว